มันบังบ่บังกล้องมาทาง
วาง อันนี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง วันนี้สิมาเลาะหาลอบพี่น้อง ลอบเพื่อใส่ปลาฮะละพอได้มาไก่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย มันที ย่างบ่หรือหึงบ่ย่างพี่น้อง รอบสี่หาล่างนี่ละ รอบใส่ปลา บ่มาไก่ สามเดือนแล้ว จะว่าเพิ่นเอาไปเบิดแล้วบ่จัก แต่ปลอมตัวนี้อาจที่อาจจะแมนหรือบ่แมน หาดึงๆมาก่อนพี่น้องครับมันแมนกับเขากระจือจะดอกลอกของเขา น้ำมันเลิกถึงตะกี้เขาใส่จันพร้อมเลย นกนั่น แมนอยู่บ่แมนดีกว่า เมืองกันพี่น้องเมืองกันแมนอยู่บ่ของผู้ขาแมนอยู่บ่ ทงกันตื่นเด้อ หาหยกองหลอกแมนอยู่บ่ของผู้ขานี่ฮะ เอ้ย เอ้ยแมนอยู่แมนอยู่ แมนอยู่พี่น้องแมนอยู่แมนอยู่ แมนอยู่แมนอยู่ เบิ้งพี่น้อง ตั้งเถื่อบ่มาไก่ตั้งแต่เดือนปลากระถือบ่หรือใดๆ คือเป็นพักแท้อันนี้นะ ได้ คือมุนคักแท้พี่น้อง โอ้ย เออรอบอลีแมนอยู่แต่ว่า คืออุ้ยปุ้ยคักแท้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> รอบของเฮาไอ้จือแต่ว่าคือคือมุนนะนี่อันนี้นะ
บ่จะลงตัวแล้ว ปลาก็บ่ถึก
คำสิเว้า
ปลาก็บ่ถึกมุนก็มุน
ก็ มุนนี่มันก็ได้ถิ่มตอนนี้พี่น้องเอ้ย
หมาบ่เสือก
โอ้ย รอบสี่หาล่างบ่ได้มาไก่แต่โดดแล้วมันมาเพราะว่าเป็นแล้วนี่
อืม
ของมันกับพัดสารพัดสารเพเนาะ โอ้ยคิดว่ายังสิแบบเป็นหูเป็นทรงได้สะดอกพี่น้องเอ้ย
นี่นะ มันจะพอลงคือเก่าเนาะ
โอ้ย พอแล้วของเก่าพี่น้องสไตล์ว่าทิมมาแล้วรู้ว่าทิม หามุกใหม่ใช่ก่อน ยังสิเห็น
นี่แม่นนี่ว่านี่
ข้างไว้ก่อนเฮ้ยตัวนี้ว่าแม่นข้างสีสมทั้งเทิง
แอคชั่น
ฉัน เลาะตะพังตอนแรงๆพี่น้อง ตอนแรงๆมาฮะเบิ่งหลอบเบิ่งเปอ ไม่ได้มาได้โดนแล้ว ไอ้ล้างหนึ่งกับหมุนอุ้ยปุ้ยปู้ ไอ้อย่างจักล้างมันอย่างอ่าขนาดว่า ซุ่มนี่นะรอบตัว ว่าผู้ดีได้เนี่ยตัวมุนอุ้ยปุ้ยนะ
อืม
รอตัวดีแล้วนะ
ดีเนี่ยสำนัน
ดีตัวนั้นขนาดว่าดีนะมุนสาวนะขนาดซุ่มซุ่มบดีนะคือจะเป็น
คันบ่ดีเนี่ยป่ะนี่
มุนอุ้ยปุ้ยนะ สารพัดเลยนะ
<laughs> ผมแม่นปนเฮ็ดบดผม
ถ้าเบิ่งกันพี่น้องถ้าเบิ่งคำชี้ยังเซนจากล้างเขาก็ให้ล้างหนึ่ง ก็ยังหูจักว่ายังล้างหนึ่งนะ
เอออันยังใครแน่
เบิ่งนั่นนี่อีก ยังบ่หรือจังใด
อันยังใครแน่อยู่ว่ายังจะว่ายัง
อืม หรือว่ามันมุนนั่นแหละมันจังยัง
อืม เออ
ปุยปุยเห็นละเบิ่งนั่นนี่
มันถึงซีนพัฒนา
นั่นนี่ก็เว้นหัดปลอม จะกงหลักอยู่ในไซบาทนี่ก็ดี
โอ้
จือสับ
น้ำขึ้นแห้งเลยเฮ้ยนี่เนาะเบิ่งสภาพ
ลายบ่
เป็นจะสอนคือสิถือ
เรียนมีปลอมเลยนี่นะแล้วมันคือบ่เห็นปลอมวะ มันมีเขาเกาะสับ แมนว่าปลอมตัวนี้ มองก่อน มองก่อนพี่น้องปลอมตัวนี้แมนอยู่บ่ ตึ๊บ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  แมนมูลปุ๋ยเฉลิมพลมันค้ำคือกันหมดแล้วบ่ บ่เห็น โอ้ย ต้องบ่ได้มาไก่เนาะ คือสิแม่นบ่ย่างจักลางดอก
โอ้ แล้ว
บ่ได้หาอันเขาเกาะมาเกาะเบิ่งให้
อยู่ไสน้ำก็ขึ้นมานี่
จักมันสิอยู่วางไดเนาะ
น้ำก็ขึ้นบ่น้ำ
โอ้ย บ่ได้ลุ้นเลยแหละ
โอ้
ได้เฮ็ดใหม่หมดเดือนปีนี้คือสิแม่นเบิ่งคักแล้ว หยุดก่อนตัวที่ชมหยุดก่อนตัวที่ชมทางเทิงนะเห็นบ่ เอาให้เพิ่นไปว่าบ่ต้องเอาภาพยาวๆเพิ่นเบิ่งนำตัวที่ชมทางเทิงนี่นี่นี่ นี่นี่เอาแบบเฮาบ่บันทึกกันนี่นี่นี่ตัวค้างไว้นี่
นี่บ่บ่
เออ
แอคชั่นนี่นี่
เออสั่นแล้วบ่ หามาก่อนนี่พี่น้อง ท่านสิเห็นปลอมยังบ่หรือจังได แต่เก่าก็เห็นปลอมอยู่คือว่ามือน่ะกายมากก็เห็นปลอมอยู่พี่น้องมาจอบจอบมายามเบิ่ง นี่นี่นี่แม่นบ่เสือกตัวนี้นะ เอ้า แม่นบ่วะ เอ้า คือนั่นนี่นี่ปลอมคืออยู่พี่บ้านนี่ โอ้มันเข้ายากนะเอาปลอมพี่น้องดึงเบิ่งปลอมก่อนสิแม่นอยู่บ่ปลอมตัวนี้คือคู่ล่างๆอยู่ ย่านมุนหมดเลยนะ บ่ยังดอก มาพี่น้องน้ำน้ำน้ำ
น้ำยังไหนน้ำยัง
น้ำ พีแก้วพี่น้อง น้ำพีแก้ว เอ็ดเอ็ดเอ็ดน้ำพีแก้ว น้ำกระดกกระดก น้ำพีแก้วน้ำพีแก้วโกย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  เอ๊ะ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  เอ๊ะ ลำบากพี่น้องเอ้ย หาปูหาป่า
โอ้ย
แม่นอยู่บ่บานตัวนี้นะเอ๊ะเอ๊ะ ตะเกะ
เข้าในแท้
เออ มันแมนอยู่แต่ว่ามันมุนปุ๋ยไปแล้วเฮ้ยตัวมันมันปีบเข้ามาเนี่ยเนาะ ไม่ใช่ดึงขึ้นได้เบิ่งก่อน ดึงขึ้นเบิ่งก่อนพี่น้อง ดึงขึ้นเบิ่งก่อน แต่มันมุนแล้วขาเบิ่งเอามุนปุ๋ยไปแล้ว ไม่ใช่ดึงขึ้นเบิ่งก่อน ความมุนหรือบ่มุน แต่มุนคักแล้วเด้นะ อ่างลางขึ้นมาแล้วนะ บ่มีหินมีหยังสับพี่น้อง
ถือบ่จัก
หินขาดแล้ว
ถือปลาแล้วบ่จัก
เออตัวนี้ยังยังบ่ได้อุยปุยเป็นได้
เออยังใหม่กี้อยู่ตัวนี้ โอ้ย
โอ้ยแต่หอย หอยยังกระดกกระดอนี่
ห้วยหอยก็เอาจ้ะล่ะ
หอยหน่อย
แต่นี้เจ้าของเขาน้ำแล้ว
เกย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  ก็มีหินใส่มัน นี่หอยตัวนั้นอยู่ในพื้นเฮือนั่นนี่นะ หินมันไปทางใดเบิดวะ
เอาเห็ดปลอมเพียงมาเลย ชึบชึบชึบ
เออตัวนี้ก็เอาหินมาใส่ในโอกาสได้หนาหนาได้รุ่นอยู่ได้
แม่นเนาะยังดีก็ดอก
บ่มีหินเออมันยังบ่ได้ขาดได้
อืม
ขนาดจะหาหินมาใส่
อืม
อะไรพี่น้องเธอหนาเสียเอาหินมาใส่ก่อนพี่น้องอ่ะบ๊ายบาย บันทึกให้
คิดถึงเหลือเกินเมื่อไรที่จะได้เจอเดี๋ยวเข้าไปนั่งเธอเธอแล้วบอกว่าฮักรักแค่ที่หูเบาเบาคิดถึงเหลือเกินตอนนี้เจ้าอยู่ที่เลอเดี๋ยวเข้าไปนั่งเธอเธอ